สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับ egg gummy ตัวนี้เป็นวุ้นสำเร็จรูปคาราจีแนนสอดไส้ซอสรสส้มนะครับตรา playmore เดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างสาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่านี่จ้ะสิบแปดบาท อันเท่านี้สิบแปดบาทเดี๋ยวจะลองดูกันนะครับว่าเฮ้ยไข่เนี่ยสิบแปดบาทรสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างเออในส่วนนะครับที่เขาเขียนนะครับว่าเป็นซอสรสส้มนะครับเราได้นะครับเป็นน้ำส้มเข้มข้นมา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าไม่ใช่มีแค่น้ำส้มนะจ๊ะมีกับน้ำแอปเปิลเข้มข้นมา ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็เขียนตรงนี้นะครับว่าเด็กควรบริโภคแต่น้อยนะครับดังนั้นคุณน้องคุณหนูก็กินแต่น้อยนะจ๊ะมาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ นึงนึงนึงสาเหตุที่ซื้อมาเพราะดีไซน์เนี่ยจ้ะนึงนึงนึงเฮ้ยงานเขาละเอียดนะเขามีไข่สองชั้นนะครับนี่แกะออกมา นึงนึงนึงแกะออกมาแกะมาแกะมาแกะมา รึดนี่จ้าอ่านี่เออเหมือนไข่เลยนะครับเหมือนไข่นกกระทาอันใหญ่ๆอ่ะอ่ะ อืม เฮ้ย อืม อืม ข้างในเนี่ย เป็นซอสแบบ เหมือนกับซอสลาวา ตัวนี้นะครับ ข้างนอกเป็นไข่วุ้นคาราจีแนน ข้างใน กัดเข้าไป จะเจอซอสส้มมาจ้ะซึ่ง ค่อนข้างจะ มันก็ใช้ได้อยู่นะแต่เทียบกับราคาสิบแปดบาทนะครับก็อาจจะแรงไปนิดนึง แต่อย่างแรกคือเฮ้ย เนื้อไข่ที่เป็นสีขาวเขาอะเป็นคอลลาเจนที่มีความเข้มข้นนะครับแล้วก็รสชาติของซอสส้มข้างในก็เข้มข้นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่อะถ้าไม่ติดราคาสิบแปดบาทได้ <laughs> คิดว่าซื้อดีไซน์ไปแล้วกันแต่ว่านะครับคอลลาเจนเข้มข้นรสส้มก็ค่อนข้างเข้มข้นนะครับก็แต่ว่าพอกัดสองอย่างลงไปอ่ะ นิดหนึ่งนะคือถ้าเกิดใส่ส้มให้มากกว่านี้ครับมันจะได้รสส้มมากกว่านี้เพราะเรากัดเข้าไปใช่ไหมครับมันกลายเป็นว่ามัน balance กันอะทั้งรสส้มนะครับและคอลลาเจนมันก็เลยไม่มีอะไรเด่นไงแต่ถ้าเกิดเขานะครับใส่ส้มไปมากกว่านี้นะครับเฮ้ยไม่เกิดการเป็นรสส้มที่มันมีเด่นกว่าคอลลาเจนนะครับก็ จะทำให้มีรสชาติที่มันเด่นชัดมากอ่ะคืออันนี้กลายเป็นว่าถ้าเกิดเป็นบทหนังนะคือพระเอกกับพระรองบทมันพอพอกันนะครับมันควรจะมีตัวหนึ่งเป็นพระเอกนะครับนั่นคือซอสไส้ลาวานะครับซึ่งเป็นซอสส้มที่อยู่ข้างในอ่ะเอ้ยถ้าเกิดเขาใส่มากกว่านี้นะครับเฮ้ยมันจะกลายเป็นซอสส้มเป็นพระเอกอ่ะแต่ถามว่าดีไหมซอสส้มก็ดีนะครับคอลลาเจนที่เป็นวุ้นขาวๆนะครับที่อยู่ข้างนอกก็ดีนะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้แต่ราคาสิบแปดบาทไม่จะแรงไปนิดนึงก็ถือว่าซื้อดีไซน์ไปได้นะครับแต่ก็อร่อยอยู่โอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้เป็นแค่นี้จ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ